ครับสวัสดีท่านผู้ชมในวันฝนตกนะครับ เวลาตอนนี้เป็นเวลายามเย็นตอนค่ำนะครับ ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เราก็ มาเปลี่ยนโช๊คกระบอกโช๊คด้วยกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับกระบอกโช๊คนี้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ผมจะแนะนำช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปชมกันครับ
ใครที่อยาก จะเปลี่ยนจะแปลงนะครับ จาก ดำนะครับ เป็นดิสเป็นดำนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นดำเบรกนะครับ ใส่เป็นดำเป็นดิสได้หมดเลยนะครับ มาใส่กันได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอกระบอกโช๊คนะครับกระบอกโช๊ค หนึ่งคู่ ก็จะเปลี่ยนยกชุดให้เลยครับง่ายดีครับ ไม่ต้องดัดแปลงมากนะครับ ง่ายด้วย แค่ถอดสวมถอดสวมนะครับประกอบง่ายครับไม่ต้องยุ่งยาก นี่ครับ เดี๋ยวจะทำเป็น ดิสเบรกกลับคืนมานะครับ
สำหรับอะไหล่คันนี้นะครับ เกือบทั้งคันนะครับ ผมก็ได้สั่งทางออนไลน์นะครับ หลายชิ้นมากนะครับ พอดีเพิ่งคิดได้นะครับว่าจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกทางจะแฉะนะครับ เราก็ไม่ต้องเปียกแฉะดันทุรังไปหาอะไรนะครับ ก็มาส่งกันถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ รถคันนี้จากเป็นล้อเล็กนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่นะครับ เพราะว่าการใช้งานรถเดิมๆนะครับ มันก็จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นรถแต่งนะครับ มันก็อันตรายนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ล้อหลังเป็นล้อดุมย่อนะครับ ก็ล้อเล็กนะครับ คนที่เขาไม่ได้ขี่ซิ่งขี่อะไรนะครับ เขาก็ใช้งานไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการขี่ไปตลาดจับจ่ายใช้สอยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเบรกมีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะมาประกอบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คันนี้นะครับ สั่งอะไรเกือบทั้งคันนะครับ ใส่ไปในคันนี้นะครับ แล้วก็สะดวกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบให้ท่านผู้ชมชมกันคร่าวๆนะครับ เฉพาะโชคหน้าไปก่อนนะครับ โชคหลังอะไรนะครับ ล้อหลังอะไรที่ผมประกอบไปบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ชมคร่าวๆกันนะครับท่านผู้ชม สนใจอะไรตัวไหนนะครับ แตะลิงก์ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนะครับ มีให้เลือกชมเยอะแยะมากมายที่จะสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชม
สั่งถอนครับเนี่ย อะไรจะสั่งจากโรงงานโดยตรงครับผลิตโดยตรงครับไม่ต้องกลัวครับเบิกใส่สด แกะกล่องครับไม่ต้องกลัวว่าของค้างสต็อกนะครับ เนี่ยครับแกะ มาชมเลยนะครับ อันนี้เป็นกระบอกโช๊คติดรถครับส่วนตัวนี้ครับเป็นกระบอกโช๊ค สั่งมาใหม่แกะกล่องเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะ ไม่ได้ของนะจ๊ะ อยากได้แบบไหนนะครับจัดให้แบบแซ่บๆเลย อะไรชิ้นไหนนะครับสั่งมาได้เลย นี่นะครับแพ็คมาอย่างดี โอ้หลังสองชั้น ยังไงเนี่ย อันจัง โอ้ มีโฟม มี bubble นะครับ ให้ด้วย นี่นะครับสวยๆนี่โช๊ค standard นะครับเดิมๆใช้กับรถดิสเบรกนะครับ นี่ครับ ตัวดิสเบรกก็จะมี น็อตยึดแม่ปั๊มนะครับเนี่ย โช๊คออกมา เดี๋ยวจะประกอบคันนี้เลยนะครับ นี่ครับ บอกเชิกกระบอกโช๊คเดิม บอกโช๊คตัวใหม่ เว็บนิวนะเว็บนิว สั่งอะไรได้เลย นี่จะเป็นยางเล็กยางใหญ่มีหมดนะครับ นี่เลยทีนี้ก็จะแกะเหมือนกัน อะไรเปลี่ยนไปหลายชุดมาก มาดูตัวนี้กันนะครับจะแกะ หลายพวกนี้เราเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะแกะ ไปตัดก่อน เนี่ยนะครับ หลายผมเบิกใส่สด ทุกตัวนะครับ แกะตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อ นี่นะครับใส่กล่องมาสองชั้นเลยนะครับ จะเป็น เฟืองไม้นะครับเฟืองไม้ ใส่ดุมล้อหน้านะครับ ตำแหน่งของเขานะครับก็จะติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้
ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนจากอะไหล่ซิ่งนะครับเป็นอะไหล่เดิมๆนะครับขี่สบายขี่นิ่มนะครับนี่นะครับใช้งานแบบยาวๆไปเลยนะครับจากล้อเล็กนะครับเป็นล้อใหญ่ทั้งหน้าหลังนะครับจากดิสเบรกนะครับจากดัมเบรกเป็นดิสเบรกนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ ก็จะเป็น รถไม่ซิ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นรถ ขี่ประมาณรถ standard เดิมๆนะครับก็ปิดจบประมาณนี้นะครับคลิปหน้านะครับก็พบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ